เรามาอัปเดตสถานการณ์การต่อสัญญาของลิเวอร์พูลกับเฟอร์จิล ฟานไดค์และโมฮาเหม็ด ซาลาห์กันสักหน่อยตอนนี้มีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะครับ เริ่มจากกัปตันทีมหงส์แดงก่อนเฟอร์จิล ฟานไดค์เป็นทาง Daily Mail ครับ ได้เข้าไปสอบถามโดยตรงเลย ว่าสถานการณ์การพูดคุยต่อสัญญากับคุณนั้นตอนนี้ดำเนินไปถึงไหนแล้ว ฟานไดค์ก็ยังคงตอบแบบกลางๆ แต่มีแง่บวกอยู่บ้างครับ โดยฟานไดค์บอกว่าการเจรจาเป็นเรื่องของภายใน ซึ่งตัวเขาเองก็ยังไม่รู้เลยจะออกหัวหรือออกก้อย หรือตอนนี้ทิศทางเป็นอย่างไรครับ ก็เลยไม่สามารถออกมาอัปเดตอะไรได้ แต่รู้เพียงว่าตอนนี้มีการเจรจาภายในกันอยู่ ในแง่บวกเรื่องนี้คือการเจรจากลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งครับ หลังจากก่อนหน้านี้เป็นตัวฟานไดค์เอง เคยออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้เข้ามาเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเขาเลย ซึ่งณตอนนั้นก็ไม่แน่ว่าสิ่งที่ฟานไดค์พูดคือ เคยเจรจากันแล้ว ดูไม่ลงตัว เลยหยุดชะงัก แล้วรอบนี้กลับมาเจรจากันใหม่ หรือลิเวอร์พูลยังไม่เคยเข้าหาเฟอร์จิล ฟานไดค์เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ แต่ที่แน่ๆ ณ ตอนนี้ฟานไดค์พูดประมาณว่ามีการเจรจาภายในกันอยู่ ซึ่งฟานไดค์บอกว่า ผมเนี่ยรักลิเวอร์พูลรักแฟนบอลแน่นอน และก็อ้อนเดอะค็อปด้วยนะ ว่าสุดสัปดาห์หน้าที่จะเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ช่วยกันเข้ามาเชียร์สร้างบรรยากาศให้แอนฟิลด์ดูฮึกเหิมอีกครั้งด้วยครับ ส่วนโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับเป็นซาซาทาโวเลียรี่ครับ ผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งรายงานว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์กลับลำยอมลดค่าเหนื่อยลงเล็กน้อย เพื่อแลกกับการต่อสัญญาระยะยาวกับลิเวอร์พูลครับ สิ่งนี้ทำให้ FSG ตกกระจายเหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้ FSG เหมือนจะยอมไปแล้วว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์ไม่น่าต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเพราะซาลาห์คงไม่ยอมลดค่าเหนื่อยหรอก แต่ตอนนี้กลับตาลปัตรครับซาลาห์น่าจะยอมลดค่าเหนื่อยลงแล้วเพื่ออยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป เพราะฉะนั้นโอกาสต่อสัญญากับเฟอร์จิล ฟานไดค์ยัง 50-50 ส่วนโมฮาเหม็ดซาลาห์ถ้าซาซาทาโวเลลี่รายงานข่าวนี้เป็นเรื่องจริง โอกาสต่อสัญญา 90%ขึ้นเลยนะจ๊ะ แฟนหงส์ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ